ดาราร่วมโคจร กีบเกสรร่วงหล่น สรรพสิ่งล้วนถูกกำหนด และภาพที่ประจักษ์ผ่านดวงตาอย่างรู้ก็ถูกลิขิตให้เป็นความจริง องค์ประกอบทั้งหมดของอดีตอยู่ในที่ของมันแล้ว <laughs> อนาคตนั้น ไม่ไกลกันเอื้อมหรอกนะ แจ่มชัดดุจตะวัน วิบัติทั้งปวง ล้อมรวมเป็นหนึ่ง ดาราปะทุ เปิดเผยด้วยจิต ดวงตาอย่างรู้มองเห็น วัฏจักรยินหยางไม่เคยหยุดนิ่ง สายแล้วสายแล้วนะขอโทษด้วยค่ะท่าน Fu Xuan ท่าน Fu Xuan เจาะลึกวิถีแห่งโลก กันกองทุกจักรวาล แม้ทุกสิ่งในจักรวาลจะมีหลักการของมันเอง แต่ทางเลือกระหว่างสุขและทุกข์ อยู่ในมือของเรา จงพึงนึกระวังสามสิ่งนี้ให้ดีล่ะ อัคคีภัยโจรกรรมและมิตรสหาย ถึงคำพูดของนายพลจะรุนแรงไปหน่อยแต่ก็มีเหตุผลอยู่นะ ชิงเขวเธอคิดว่าไงล่ะ